ครับ ตามช่อง
มาเลยป้าจำลองมาจาก มาจ้า
สวนพิดาหมด
นะคะช่องยูทูบ
สวนเสือโชค
ทำอะไรนะคะ
เอ้าก็ก็เจ้าของสวนไงเนี่ย
เจ้าของสวนอันนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอร่อยมาก
ลงแล้ว
งั้นนี่ผมไม่ต้องแจกใช่ไหม
ไม่ใช่หมู่บ้านเฉพาะหมู่บ้าน
นะครับ
เอ้าอันนี้คือหมู่บ้านยูทูบเบอร์ไม่ใช่เหรอยูทูบเบอร์ได้ทุกช่อง
ดาต้องได้ถุงหนึ่งสิยูทูบเบอร์ใช่ป่ะ
ไม่ได้เขียนชื่อ ไม่ได้เขียนชื่อ
เขียนชื่อไว้เลย
ไม่ได้เขียนชื่อไว้
ยังไม่ได้เลย
เอามุงอะไรมุงอะไรครับนี่มุงอะไรครับ
ทำไมไม่เขียนชื่อ เขียนแล้ว
ได้ยัง
กำลังจะขายนะครับ
ลุงได้ยัง
ลุงมาน่าขายมายงชิดนะครับวันนี้
ถ้าลุงมัดเข้าจำนวนรายชื่อนะคะ
แล้วไม่เอามาแพ็คแจกด้วยกันนะ
หมดแล้ว
ลุงแจกมะยงชิดนะครับ
ขายใช่ไหม
ขายบอกเอาขายขายครับ
ถุงละสองร้อยนะครับ
ไหนไหนชิดปากแปรอยู่ไหน
ไอชิดไอชิด
กลับบ้านแล้วครับผม
ขอตั้งหน่อยหน่อย
กับกินข้าว
อ้าวของใครของใครหล่น
ใครไม่มา
ซื้อไปก้อนโม่
มะยงชิดนะครับ
ใครไม่มาสละสิทธิ์
ครับ
ใครไม่มาวันนี้สละสิทธิ์
ใครไม่มาสละสิทธิ์นะครับ
ดีนะสดามาแต่เช้า มาเดินวนหลายรอบ
ครับ นี่ครับมะยงชิดนะครับ
เขียน
คนแรกเลยใช่ไหมเอารีบมา
เจ้าของเขียน
เขียนเอง
ให้ชิดเอาก่อนนะครับ เด้อ
ยายเข้าไปก่อน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ไม่
ไม่ได้เขาสีสละสิทธิ์เหรอ
และนี่ก็คือ
ครับบรรยากาศนะครับช่วงนี้ครับ
ลุงพลครับ
ยูทูบเบอร์มารอ
แจก ชิดนะครับ
มารอ
เพชรบูรณ์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ยูทูบเบอร์มามารอนะครับเนาะรับนะครับเนาะ
ยาชี
จ้า
เรามาขายนะครับวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินกินแบบปอกเปลือกจะอร่อยนะคะ
ตุ้มตามลุงตุ้มตามเดียวกัน
จะได้ของ
คนเดียวกันครับ
จะได้ของไม่ต้องปอก
ไม่ต้องปอก
พิเศษไปเลยค่ะ
เปรี้ยวนะคะ
เมื่อเช้านี้ครับเขา
มาดาม
มาดามลอง
มาดามรอ
นี่ครับการการแจกก็จะมีมีรายชื่อด้วยนะครับเนอกว่าใครรับไปแล้วนะครับ
งานเลยนี่
มาดามจำลองรับไปแล้วนะครับ
พี่อรัชพี่อรัชนี
ไม่มา
อ๋อยังไม่มา
เราไม่
เก็บไว้ก่อนครับ
น่าจะเกือบโลเนาะ
จิมมี่
ครับผม
โอ
มาครับ รับแทนเลย
รับเรียบร้อยครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
มาดี
ลุงกำลังเรียกชื่อนักเรียนนะคะ
โอ้กินมะพร้าว
กัปตันดัมซิ่ง
ครับผมกลับแล้วครับผม
กลับแล้วค่ะ
กลับแล้วเหรอ
เอายังอยู่เหรอ
ฉันจัว
เดี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ ทำน้ำซุปอยู่
จ่าเอ็ม
ลาครับ
จ่าอาร์ต
ไปมาก็กินเองเลย
ไทยบ้านนอก
ยังไม่มา
บ้านนอกยังไม่มา
กลับบ้านนอกอยู่ครับ
กับเสือว่าเสือ
เสือพาไป
ได้แล้วได้
ได้แล้วเดี๋ยวพอไป
ที่แจกก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยติ๊ก
เดี๋ยวล้ม
ติ๊กเลยได้แล้ว
โจกกอกโจหิ้วไปแล้วโลนึงเมื่อเช้าเนี่ย
อยู่ในมือ
เอามูไรนี่ขึ้น
อยู่ในมือเลย
ว่า
ยังเห็นอีกเนาะป้าอุตส่าห์แอบให้
โจหิ้วไปแล้วถุงเบลอเลยเมื่อเช้ามาต่อยชาแนล
มาครับผม
พ่อน้องมาต่อย
เอาคือว่าสลาสิทธิ์
รถสลาบอก
ขอบคุณครับ
สองร้อย
ครับ มีเซียวนะครับมีเซียว
เปล่าหอม
หวานหอมยังไม่มา
ส้มแบ้
นี่ครับนี่ครับ
ไม่อยู่อ่ะโอ้ย
ครับผมครับต้องมากลับไปแล้วส้มแบ้หากมาหอดก็จะเห็นครับ
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
ผู้ใหญ่นิ่ม
ตอนนะครับเนาะ
ใหญ่นิ่มยังเอาไว้ตรงนี้
เอาไว้ก่อน
เขามาเขามาเดี๋ยวเขามาตอนบ่าย
กิกกอกกาแฟ
ช่วงยังไม่
ไม่มา
น้ำร้อนอยู่ครับยังไม่มา
ผู้ช่วยแทน
ครับสำหรับคลิปนี้ครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ช่วยแทนในช่องอะไรวะช่องผู้ช่วยแทนช่องผู้ช่วยแทนกกอกเนาะนายโพธิชาแนล
โดนแซวนะคะจ้าได้มะยมชีสอันนี้บอกมะยมชีสค่ะ
หมอหนุ่ม
หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะเนาะเหมือนมะปรางเหมือนมะปรางเนาะเนื้อมันก็กินมะปรางนะแต่ว่ามันใหญ่กว่า
จ้าไปใส่
มันจะคล้ายแมงกะบี้จ้าได้ไหม
แมงกีซอน
จากลุงนะคะ
กำลังไปหาอยู่
กันนะคะรสชาติยังไง
ปานกกอก
สาวปานไปไหน
สปาน
แล้วปานไปร้องเพลงกับคาราบาว
ปานกกอกปลายกกอก
ไม่มา
ยังไม่เห็นครับ
ภาพไปนั่นเหมือนเดิม
เก็บไว้ที่เดิมที่ไม่มาสละสิทธิ์เป็นคน
ที่มาเนี่ยเพิ่มจากสองร้อยเป็นสามร้อย
อันนี้ซื้อหรือว่าแจกคะ
คิดราคาเพิ่ม
ของจะแพงขึ้นเรื่อยๆดิ
พาลงคลิปแล้ว
ไม่ได้ให้ตัวได้หรอ
ได้แล้วมัน
ก็บอกกินบ่
เอาให้ไปแล้วก็ไปทำบุญเลยเด้อ
ครับ
ทำบุญให้ท้องมาลุง
เพราะว่าไม่ได้ทำบุญเลยได้นี่
ทำบุญให้ท้อง
แจกหมดเลยนี่เบนกกอก
เบนกกอก
ซาลาบิน
มาอยู่มาไปแล้วกลับแล้ว
เอาไปแขวนนะรับผิดชอบเด้อ
จ้า
ขับมาถึงมือเขาสี่ร้อยเด้อ
ตัวเพิ่มไรก็เก่าเลย
แมงกระพุน
โดนอีกนะคะเช้าก็ตั้งแต่เช้าเลยนะ
แม่งกับพวกอยู่
บาวต้นสตูดิโอ
ยังไม่มา
เดี๋ยวก็จะเปิดก็จะเปิดช่อง
บาว ต้นเป็นไรเนาะร้องไห้เนาะป้าซอ
ต้องเอาไปให้
ซอร้านค้า
อยู่ร้านค้า
ร้านค้าเด้อ ปักปะซอเด้อพวกอิ่มพุงกลาง
ยังไม่เห็น
ไปซ่อมรถเอาเนี่ยป้านี่เนี่ยนะให้ให้ป้าลองอ่ะป้าดามลอง
สายบุญ
ยังไม่เห็น
สายบุญเอาเอาเนี่ยเอาไว้เถอะแม่สายบุญมีเอาไว้เถอะ
สายบุญ อาดิซอน
ครับผมนะครับ ขอบคุณครับลุงครับนี่นะครับได้แล้วนะ
โกโก้ไลท์
ครับผมมาครับ
มานะครับ
มา
นะครับ
ขอบคุณครับ
นึกว่าไม่มา
หน้าเหมือนอาทิตย์เลยเนาะ
น้องชายครับน้องชาย
แล้วก็ ที ซี Channel
ยังไม่ไปไหน
ทีซีไม่สิ้น
ไม่
มานาสตอรี่
มานากลับบ้านยังไม่มา
อยู่ครับ
อันนี้อยู่ได้เป็นเดือนเนอะ
ไปนา
นะน่าอยู่ได้เป็นเดือนเนาะ
ใส่ตู้เย็นค่ะ
ถ้าไม่ใส่ตู้เย็น
อาทิตย์หนึ่งยังยังยังสดอยู่นะ
บสาวดา
แต่ว่ามันเย็นอยู่
ใช้อยู่อยู่ตู้เย็นได้เป็นเดือน อันนี้นะ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว มานาเนาะ
ถึงมานา
ไอกาอี
ไอ้กะอี
ไอกาอี
ช่างดำป่ะครับ
ทางดาว
ยังไม่เห็น
ของป้า
คือเห็นเราอยู่เจ็บ
แม่นป่ะครับ
ไอกาอีอะไรบ่าวนอเนี่ยบ่าวอะไร
นุนั่นแหละ
บ่าวนุ เอาอยู่ป่ะบ่าวนุ เฮ้ย
เขียนชื่อจะมองบอไซส
สลาสิทธิ์แล้วใช่ไหมนี่โอ้
โอ้ยสาระจังไหนเขาเอาไปแล้ว
เออ
เอาไว้แล้วครับเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาทางหลัง
เพื่อนเอาไปแล้ว
เอาที่ล่างนี่บอก
แม่น มีผู้เอาออกนะ
เอาก่อน
เอาก่อนเนี่ย
ญาติไม่ได้กินญาติไม่ได้กิน
บ่าวนุเอาออกแล้วบอก
ครับของพี่โน้ตก็เอาออกแล้ว
ก็ออกแล้ว
นกยุงออกยัง
ออกแล้ว
เนี่ยสุจภาลักเอาเลย
มันญาติมันไม่ได้กินนะ
ญาติบ่ได้
ก็ได้ผ้าหลัก
นกยูงเอาคนละสองโลหมดนะ
เอ็มเดอร์ เอ็มเดอร์
เอ็ม
เอ็มเดอร์
เอ็มเดอร์ป้าคำใส ป้าคำใสให้ไปแล้วเมื่อคืนอาให้พี่น้อย
อ่า
พี่น้อยยังหลัง
รับมอบไปแล้วนะครับรับมอบแล้ว
เขียนเปล่า
เขียน
เจ๊น้อยเปล่าเจ๊น้อย
เอานี่ก็ให้อันนี้ก็ได้เนี่ยซ่องนก
เดี๋ยวป้าคำใสเอา
นะคะ
ป้าคำใสเอา
ฝากจากลุงพลนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
สาวดา
ของสวยนะคะ
สาวดาเจ้าของสวนเอาไหม
ของสวน ชนะซีดครับพี่สาวดาบอก พี่สาวดาบอกทำบุญนะ
ยายแคท
ยายแคทยังไม่เห็นนะ
ยายแคท
เอาให้เขาแล้วยังไง
ยายแคท ยาย่า
อันนี้เลยครับ
พี่ยาย่า
อยู่กับน้าเดชน์อยู่ไม่มา
อะไรนี่การกกอกผู้ให้การ
ไม่การนะ
ประกาศครับผมเพิ่งเปิดช่องครับ วันนี้
มาเมื่อเช้าดิบุตร
แม่นครับ มาวันนี้ แดกเดอร์ไม่มา
แจ็คเดอร์ไป
ทำเพลง
ไปทำเพลง
ชลาซีไม่มาเอาดอก
อาพิเศษ
มาครับผม
มามามาถูกวันนะครับ โอ้ยมาถูกวันขนาด
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทุกวันนะพี่น้อง
ชานชัยกินให้อ้วนรวย
จันชัยไปใส่
มีรายชื่อเขาด้วยนะพี่น้องนะพี่น้อง
ชัยกินอ้วนรวย ชัยชาแนล
ครับ
ครับ สาวมณี คือใครสาวมณี
นี่นะแฟนนี่นะครับ
แฟนบ่ คนละช่องบ่
เขาทำกันคนละช่อง
ให้เป็นช่องเด้อให้เป็นช่องเด้อ จักรี บ่าวต่อย ต่อยน่าจะไปกับไอ้ตะขบแล้ว พี่น้อยได้ไปแล้วเนาะ แล้ว ลุมมนคือใคร
ลุงมน
ลุงมนขายลอตเตอรี่ครับ
จะงองูต่อหา
พี่น้องเอ้ยปปชปปสเขียนซ้ำนี่ก็
งองูต่องอมาเนาะสร้างดอก
อ่าน่า
ลายหมด มันซับซ้อน
รู้ว่ามันเขียน
ซับซ้อนมันซับซ้อน
ติ๊กเสียของเป้นะให้แล้ว
เถียงเลยพี่น้องเลย
ของเป้ให้แล้ว
มันลายหมด
ให้มาไหน
ให้ติ๊กก็ลองเอาไป
ติ๊กว่าได้แล้ว
เอาเมื่อกี้ให้ไปแน่เมื่อกี้นี่
นู่นเดี๋ยวลองเอาไป
พี่หนูนานะครับ
เอาของเบนให้เขา
แม่เจ้าจะเอาให้แบบนั้นไหม จะให้มาได้มาถึงเป็นเลย
เอาเมื่อ กี้นี้ ก็บอกว่าเอามาให้
ขั้วอิ่มมาวันไหนขั้วอิ่มเลย มานี่เหรอบอก ขั้วอิ่มอยู่นี่บอก
ก็ลองเอาไปเถอะ
เอาเอาไว้ในเข่งนี่บดีกว่าบอก
เนาะเอาไปเถอะ
เดี๋ยวเอามาไว้นี่ก็ได้ไอ้นั่นเอา
คุณสุคุณสุภาพรว่าคุณ
ไม่ไม่เพราะเพราะมันจะพอดมือเขา
เหรออ่านไปแล้วครับ
เดี๋ยวมืออื่นขั้วอิ่มมาค่อยเอาให้
ไม่มานะครับก็เลยเก็บไว้แล้วนะครับ
หมอหนุ่มมาแล้วคิดหลายคนมันอีปวดหัวย่าหนิง
หมอหนุ่มมาแล้วครับ
ย่าหนิง
อยู่ที่เลย
ให้ย่าอาชีรับเลย
พี่น้อยเอาไปย่าหนิงหน่อย น่าจะทำร้านนั่นน่ะแหละแกทำร้านนั่นน่ะ
มาแล้ว
หนูนาเซรีน่า
อ่านี่นะครับที่หนูนามีมีใครรับไหม ที่หนูนาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ไม่มา
พี่ครับ
หนูนามาแม่รวยใคร
เนี่ยคนขายของ
นี่พี่น้อง
ไหนแม่รวย
แม่ล่าง
แม่รวย
สวย
แล้วหอดที่โดนแล้วแบบนี้น่ะ
นี่ครับมายมชิดนะพี่น้อง
เหลือสองช่องยังไม่ได้ค่ะ
ไปชิมอันได้กินแล้วพี่น้องนะฮะ
เพชรบูรณ์
เมื่อกี้แวบๆใครเมื่อกี้แวบๆใครมา
ให้มาใหม่
นายโพธิ
มาขอจัดหน่อยจังหน่อยเขาไปในจังหน่อยจังหน่อย
อ้าวนี่นายโพธิอ้าว
โอเคครับขอบคุณ
สองร้อยครับ
ลุงพลคะ ช่องช่องแม่ดาชาแนลกับช่องนกยังไม่ได้ค่ะ
นี่พี่น้องโอ้ยได้แล้วสิเดียวสิลองกิน
ในโพธิได้แล้วนะครับในโพธิได้แล้ว
นายโพธิไปแล้วนะหมอหนุ่ม
หมอหนุ่มกำลังมารับนะครับ
หมอหนุ่มกำลังเดินทางมาครับ
นี่พี่ซารีน่ากำลังมา
มายมชิดนะ
เหลือเหลือช่องไหนเมื่อกี้จะว่ายังไม่ได้
ช่องนกกับช่องแม่ดาชาแนล
แม่ดากับนก
แม่ดากับแม่ดากับแม่รวยใคร ใครคือแม่แม่รวย
แม่รวยแม่รวยไม่ได้ไม่ได้ทำช่อง แม่รวยไม่ได้ทำช่อง
ช่องนั่นเปล่าช่องยูทูบเปล่า
ไม่ได้ท
เอาเอางั้นเป็นเป็นป้าดาเนาะ
ำแม่ดาชาแนลค่ะ
แม่ดาชาแนลนะ
ค่ะ
แม่ดาได้ไปแล้วนะ ไหนหนูนา
เนี่ยกำลังมาเอ้ยไม่ใช่เหรอ
ไหนหนูนา
อ๋อไม่ใช่เหรอเหมือน
ยังเหลือช่องนกอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาครับ
เห็นเห็นหมวกเห็นหมวกนึกว่าพี่หนูนะ ไม่ใช่นะ
ยูทูบเบอร์หลายพี่น้องนะซื้อจือจนบ่หมดพี่น้องหลายขนาด
ผมเดียวไปเอ้านึกว่าใช่นะครับ
นก เอานก นกกกอเอาของป้าดาเด้อสาวดาไปเด้อ ลุงนกหรืออะไรนก
นกกกอก
อย่านกออก
นกกกอกแม่ดาชาแนลเขียนลงไปด้วยค่ะ
ฉันเรียกครับไม่ได้
ป้าถูกคนเบิ่งหลายเดี๋ยวว่าส่งนี้
เอาเอาของของเป้นะ
เดี๋ยวเบิ่งเอียงกัน
บ่าวหอมมีไหมครับ
ให้เบน บอก
บ่าวหอมสุริยัน
ถามดูค่ะ
เพื่อนเพื่อนไม่ค่อยได้มา
มานั่นนะ
อ้าวมีลุงแหวงด้วยลุงลุงแหวงมีคนเอาให้เพื่อนอยู่
มันสามารถนี่เดี๋ยวเบิ่งเอียงกัน
ของอาชีพเดี๋ยวก็อาชีพ
สี่พันเลยนะ
ของ
อาชีพเฟมิลี่
ได้ย่าอาชีพอย่างเดียวครับ
มีลุงแหวงไหมครับ
แต่กดไลค์ของ
ลุงแหวงไม่มีนะ
ไม่มี
เดี๋ยวมักเบิ่ง
เออลุงแหวง
ลุงแหวงนะครับ หลายคนหลายคน
มันก็ได้ลืมมันก็
มักเบิ่งฟรีเราเกี่ยวนะ
พี่แหวงพี่แหวงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าใครมา
พี่หนูนาไปร้อยเอ็ดจ้าเพื่อนว่าโอเคครับพี่ดอนมีอยู่ป่ะครับพี่ดอน
โอ้ใครไม่มาพรุ่งนี้แล้วค่อยเอาให้
เออเนาะใครใครไม่มาก็
อย่างเอ็มเดอ
พรุ่งนี้ก็เอาให้เด้อนะครับ
ก็ไม่ได้มาลุงเอาให้เลยให้ลุงแหวงเลย
เอาเอาให้คนที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
มันน้อยเห็นกล่องเขาอยู่
ขอบคุณ เอฟ ซี สามร้อย
ได้ได้รับกันไปแล้วก็เตรียมพรุ่งนี้เตรียมคนละสองร้อยเด้อ
ครับ
ค่าน้ำมันรถ
น้ำมันรถคนไม้นะ
เออค่าแรงแอดชิดนะครับ
อ้าวไม่มีชื่อไม่เหรอแมงจีซอน
เต่าทอง
ไอ้แมงเต่าทอง
เอาแม่งเต่าทองบ่บ่ได้มีซื้อ
แมงเต่าทองอะแมงกะพรุนแมงกะพรุนอยู่ช่องเราเปล่าอยู่บ้านเราเปล่า
อยู่มามาเมื่อคืน
ที ซี Channel ของคนไร
อันนี้ของผมนะครับจ่าย
แล้ว
เบื่อดิ
ของผมนะครับ
ขอบคุณที่สาว
นี่ช่องอะไรนะ
แมงเต่าทอง
แมงเต่าทองเอาของจักรีไปก็ได้จักรีไม่น่าจะมา
เดิมเดิมผมแจ้งลุงไว้ว่าพลคนเขาอ้อ <laughs> เรามาเปลี่ยนชื่อขอบคุณครับ
แมงอะไรนะ
แมงเต่าทอง
จะไปเบิ่งเพิ่นดอกครับซองไอซีนะ
เต่าทอง
ไว้รวยๆตลอดปีใหม่ค
ครับ รับผมครับ